สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิพัฒน์ พงษ์รุตปรีชา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 เลขที่ 12 ครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดไข่กุนเชียงครับ ส่วนประกอบมีดังนี้ กุนเชียงครับ หอมใหญ่ มะเขือเทศ กระเทียม ไข่ไก่ 4 ฟอง และข้าวสวยครับ ต้นหอมซอย และต้องหั่นมะเขือเทศให้เป็นอันเล็กๆแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเรามาตำกระเทียมกันก่อนครับ ต้องใช้กระเทียมทั้งหมด 4 กลีบนะครับ ตำเลยครับ พอตำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วให้ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ แล้วก็ใส่กุนเชียงเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เอาข้าวลงนะครับ อันดับต่อไปเราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ตามด้วยรสดี 1 ช้อนชานะครับ เราให้โรยๆไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส 5 หยดนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ไข่ต้องเร่งไฟอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปเราก็มานำไข่เทใส่เลยนะครับ พอไข่เซ็ตตัวให้คนไข่นิดหน่อยนะครับ พอไข่เซ็ตตัวให้เราคนเลยนะครับ เราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอเสร็จให้ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะครับ ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมอีกรอบนึงนะครับ มันอร่อยมากเลยนะครับ